ในนี้ในนี้
ลงแล้ว
ล้ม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 
เอา
ฝากด้วย โหยเห็นแหลงอยู่สองเราอะ
ต่อไม้รถรถยำซิ่งเหรอ
ฮะ
ต่อไม้รถยำซิ่ง
สู้กำนันหน่อยเวียน แม่ได้แล้วเนี่ย
ฮะ
ได้ละซองกำนัน
เฮ้ยเราต้องใช้ลูกซองอย่างเดียว
โอ้โห เฮ้ยขอแม็กเทป โอเค
มีแม็กเทปด้วย
แม็กเทปมาใส่ปืนนี้ได้ อุ้ย reload อย่างไว
เหรอ
เออ
เอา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 
ไอหมอกมาแล้วดิไหวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยไปไปไป
ลืม
เราใช้ลูกซองนะเราจะยิงใครได้เนี่ย
เฮ้ยยิงพอได้ก็บุญแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้พี่หยุดก่อนเด้อเดี๋ยวชาร์จแบตหน่อยร้อนเผาเลยโทรศัพท์อะ
เออ
ฟ้าแม่งร้องเหมือนจริงมากเลยอะ
เหมือนจริง อีกมองปีบอ่า เอ้าอ๋อว่าอยู่อันนี้ลืมปรับภาพ ว่าอยู่ทำไมหมอกเป็นสีฟ้า
มันปรับได้เหรอเนี่ยของพี่ก็เป็นสีฟ้าเนี่ย
ปกติของผมเป็นสีเหลืองไง
เหรอ แสบตาแย่เลย
ไปแกล้งฟ้าได้นะ
อือหือ ขาวอย่างกับตูดเด็ก
เอา แต่รอบนี้เป็นระเบิดนี่นะเนี่ย
มับ ไม่ได้กินหรอก
ตู้ม ทำไมมันไม่ค่อยเจอเนี่ย ใช้ระเบิดได้ใช่ไหม
เอาได้ที่ระเบิดได้เราใช้ได้เราใช้ปืนลูกซองแล้วอะ พี่ว่าเราต้อง แอบแอบเนี่ยวะบู๊เขาไม่ได้วะต้องระยะประชิดอย่างเดียววะพวกเราอะ
เรารอเลยใกล้ๆเลยเนี่ย
ใช่
ไม่รู้อะถ้าปืนนี้ผมก็แปดนัดอะ
<laughs> แปดนัด
อุ้ย
โอ้ย ฟ้าร้องว่ะแม่งยังกับเสียงฟ้าจริง
ไม่ได้ใส่หูฟังไงมันใส่หูฟัง อุ้ยเราต้องไปฝั่งนู้นเลย
หึ
เนี่ยตรงตรงตรงเรดโซนเนี่ยมีคนแน่นอน
โอ้โหไปยังไงอะลูกซองพวกคุณไปทางนี้เถอะ เห็นระยะไกลยิงยิงเขาก็ไม่ได้เราต้องสายหมอบแล้วอะ
เจอระยะไกล เราเจอคนเราจะถอย นี่ฝนหยุดตกก็ที
เดินลื่นแล้วเนี่ย
เอ้า เอ้าทำไมกระโดดไม่ได้วะ
ไหนเอาก็เนี่ยก็โดดได้ไง
ไม่ได้ละ ไม่ได้พี่มันกระโดดอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้อะ
กระโดดแล้วนอนเนี่ยกระโดดกระโดดกดพร้อมกระโดดกันนอนอ่ะพร้อมกัน เฮ้ยชี่มีคน
ตรงไหนอ่ะ แอบก่อน
เนี่ยตรงบ้านเนี่ย
Marked a location.
เฮ้ย
เนี่ยมี
กี่คน
ควันเนี่ย ไม่รู้
โอ้โห
มาแล้วเถอะเห็นควันเลยเนี่ย
หมอกบานเลยวะ ไปดิสงสัยอะ
ไปดิ อย่าไปกลัว ไม่รู้อะหมอสองแปดนัดแล้ว
เดี๋ยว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 
ไปกินยา
ระเบิดระเบิดถามไว้ก่อนระเบิดถามไว้ก่อน อยู่จริงเปล่า
อ้าวไม่มีใครเลย เปิดถามในบ้านนะ
อืมเฮ้ยวงบีบแล้ววะ
ไม่เลย หมอกมาจากไหนวะเนี่ย
อืมฝนตกแล้วหมอกเข้ามา
หมอกเดี๋ยวหมอกก็ลงแล้วเนี่ย
อุ๊ย เดินติดชายคาที่ดูเนี่ย
หัวแตกเอา นั่นน่ะแล้วเราก็ต้องข้ามไปฝั่งเดิมเหมือนเดิมอะไอ้
เออ เวรของกรรม
โอ้ เฮียจีนาย มีหมอกแสดงว่าเพิ่งสู้กันแน่นอน
หึ
แสดงว่าเพิ่งสู้ไปกันแน่นอน ตามพี่นำบ้างไหมผมนำทีไรเหมือนจะโดนแต่ตีนนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรแล้ว พวกเราหิว ไม่ได้กินนอนไม่ค่อยหลับ
ไว้ต้มดีไหม เนี่ยตรงนี้มีคนไหนเนี่ย
This way to the play zone.
แล้วระยะไกลเราจะไปยิงเขายังไงอะ
สุดตัวเนี่ย คือผมยิงไกลได้อะ แต่ก็เหมือนกับมดกัดอะ
เข้าทีละสิบไงสิบหน่วย
ในบ้านบ้านนี้
This way to the play zone. Play zone.
เดี๋ยวผมจะเข้าไปหลบข้างในนี่ก่อน มีคนบ้างเนี่ยเฮ้ยยังไม่ค่อยมีคน ยังไม่มีคนมาเลย โอ้ย แล้วลูกสองใส่คูณสองอะ มันเห็นเนี่ย
หึ
ผมว่าเราไปเข้าวงกันดีกว่าเดี๋ยวจะวิ่งไต่ขอบไป
ปะ
เฮ้ย อ๋อ ถ้าจะเล่นจริงๆถ้าจะเล่นอย่างเงี้ยมันต้องมีรถนะ
โอ้โห รถหายากด่านนี้
เดี๋ยวเข้าไปชนอย่างเดียว ตุ๊กตุ๊กไหมล่ะ
โอ้โหตุ๊กตุ๊กก็ไวจัดพวกยิงระเบิดก่อนนะดิ
เราจะวิ่งไต่ขอบไปแหละ แต่เราจะไปอยู่ตรงเนี้ย อุ้ย ไอ้เวยนะ
ตกใจฟ้าร้องเลยเลยเนาะ
ไม่ชินกระดาษเนี่ย
อืม
ด่านนี้แม่งร้องเอาร้องให้นี่จัด
เนี่ยเพิ่งเจอเล่นมาเพิ่งเพิ่งเห็นเนี่ยยังไม่ค่อยได้เล่นเลยมั้ง
เล่นแบบนี้พี่ก็เห็นเล่นพี่เล่นแบบนี้บ่อยไม่ใช่เหรอ
มันก็บ่อยอะที่เล่นบ่อยเพราะว่า มันจบเร็วดี
ตายเร็วดี
ใช่
ไว้ใจไว้ใจไม่ไว้ใจแถวบ้าน
อุ้ย
ไปเถอะ บอกมาละ
ไปเถอะเราไม่ต้องเก็บอะไรมากอยู่แล้วเราใช้ลูกซองนี่ สี่สิบนัดนี่ก็เหลือๆแล้วเราอะ
เหมือนจริงใช่ไหมวะ
อืม มึงไปอัดเสียงฝนตกที่ไหนมาวะเนี่ย เฮ้ยลงตรงนี้ลงหน้าผาไม่ใช่เหรอเนี่ย
ตรงไปดี ตรงไปดีมา ลงมาผาก็ ก็โดนด่าถ้าลงหน้าผาแล้วน็อกก็โดนด่า
อืม
มันก็จะพูดไอ้นี่โง่จังวะ
อีกครั้งนั้นเนี่ยแหม่หิวจะไปยิงข้างบน เหมือนเดินเพลินไปหน่อยลื่นร่วงไปตายซะกัน เฮ้ย
มันจะไปลงตรงไหนได้วะเนี่ย
จะสวยหรือตรงนั้นอ่ะ พี่ว่าวิ่งอ้อมไปทางนี้กว่าวะ
ไม่ไม่ต้องออกมา
ไปเถอะ
ไม่ผมดูลาดราว มาดูลาดราวแล้วกัน ไม่ใช่
โหคือเนินหนืดหนืด
นี่ มี
เฮ้ยกดโดดแม่งไหลลงมาอีกอะ สุด
มันมีวิธีขึ้นอยู่ไหม
อืม
หันข้างแล้วก็วิ่งเฉียงๆเอา
เออใช่
มันจะขึ้นเร็วมากเลย
ใช่ใช่ เฮ้ยมีคนบนบ้านมีคนบนบ้าน ในนี้ในนี้
แล้ว
ล้ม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 
เอา
ไปแล้วไม่เก็บอะไรทั้งนั้นเนี่ย ไหนวะ โอ้ยเข้าหัว
อะไรเนี่ย
แรงโคตร โคตรแรงอะ
ยิงไม่ได้เลยเนี่ยข้างล่างมีคนยิงเลยเนี่ย
อืม
Watch out! Watch out!
ไม่ใช้เก็บเสียงด้วย
โหระยะประชิดนี่แม่งแรงโคตรเลยว่ะ
นู่นไงนู่นไง โอ้เต็มเลยเยอะมาก การยังไม่เข้าไปหน้าตอนเดอร์อย่างนั้นใช่
เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
ผมก็เห็นแล้ว
สวยตายหมดตี้เลยว่ะ
เฮ้ย เอ้า อะไรวะเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลยเกมเนี่ย เฮ้ยการ โอ้ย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 ยิงกูด้วยวายฮะอยู่ไหนวะ
ไงวะ มันนอนอ่ะ
นอนอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ไม่เห็น
นอนอยู่ใส่
เฮ้ย
ผมกำลังงงอยู่มันนอนอยู่ตรงไหน เฮ้ยไอ้เหี้ย นอนอยู่ไหนมันวะ หมอก็มาแล้วโอ้
มึงอะไอ้เหี้ยนี่ ไปโอ้
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
ย ปั๊มไม่ทันปั๊มไม่ทัน
โอ้พี่การแบกพี่ไม่ได้นะ แบกพี่เอาที่หนึ่งไม่ได้นะ
เฮ้ยอีซองเราก็ไล่เหมือนกันนะเนี่ย
อะไรอยู่วะ ปกติพี่เล่นคนเดียวอะ พี่แม่งไม่สื่อสารกับผมเลย
เออใช่ใช่ใช่
ผมไม่รู้เลยว่าคนมันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย
เฮ้ยมีคนขี่รถเครื่องไม้ มันมาหาพี่วะ เฮ้ยมันไปวะมันหนีวะ
เออ
โทรศัพท์พี่แหลก
ของคุย เจอคนยังเนี่ย
มันไม่ได้เจอคนมันร้อน
อะไรวะเนี่ยทั้งทั้งเกมคิวได้ตัวเดียวเนี่ย
<laughs> ไอ้โบนั้น
อุ้ย
เฮ้ยตรงไหน
ไอ้สัตว์ อยู่ข้างหน้าผมเลย
มันอยู่ทางบนน่ะเรา
ตรงสองหกห้า
เรา เราหมดสิทธิ์ดิ นู่นนะนั่นนะบนบ้านนู้นนะ
ก็อยู่ตรงบ้านตรงบ้าน
Enemies ahead. Ahead.
อยู่ตรงบ้านอยู่ตรงบ้าน
เฮ้ยเราเข้าเหอะเดี๋ยวมันต้องลงมาหาเรา แต่โทรศัพท์พี่แหลกแล้ววะเฮ้ยในบ้านมี
ผมบอกแล้วในบ้านมีพี่ เอาแล้วไงล่ะกูเอาไงเลยเนี่ย
บวกแม่งเลยลูกสองอ่ะ
อุ้ยอีเชี่ยมีมีตัวสองตัวพี่ การเดี๋ยว
ใครแม่งเม้นมาวะ
พี่การพี่การอยู่ฝั่ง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 
เม้นอะไรตอนนี้โอ้ โห แม่งเม้นมาแบบตรงปุ่มยิง จบเลยไหมจบเลยไหม
โอ้ เอาแล้วไงล่ะกู
ฝากด้วย โอ้ยแหลงอยู่สองเราอะ
ต่อไม้แล้วเล่นยำซิ่งเหรอ
ฮะ
ต่อไม้เล่นยำซิ่ง
สู้มันหน่อยเวน
อืม เฮ้ยได้อยู่เราเล่นลูกซองอ่ะแหม
เออเออ
แต่เมื่อกี้นี่ใจร้อนไปหน่อย
ใจร้อนไม่เท่าไหร่มีคนเม้นเนี่ย
อืมแล้วก็ดึงแบบถ้าถ้ามือไปแตะปุ่มดึงนะ มันจะเด้งเข้าไปเลย
เอ้าเพื่อนไปไหนวะมีสองตัวไม่เหรอวะ
เอานี่เปล่าเอา
ฝากด้วยนะ
อย่าน้ำมันนี่ผมจะไม่เสียศักดิ์ศรีแล้วเนี่ย
นี่เสียศักดิ์ศรีว่างั้น
อ๋อ เฮ้ยผมเล่นเกมนี้ตั้งแต่ซีซั่นเฮ้ยเวน ผมเล่นเกมนี้ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้ว
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
อืม แล้วก็เลิกเล่น
เล่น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 เลิกเลิกพี่อะ นั่นนะเนี่ยเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย
เมื่อกี้ใครยิง หมอกขอหมอก ขอหมอก อย่าให้กูได้วิ่งเลย
อย่างน้อยเราก็ใช้ลูกซองติดอันดับสิบคนได้
เฮ้ยเลยสิบแล้วอันดับห้าแล้วมั้งน่ะ
อืม ไม่รู้ดิ
ท็อปห้าแล้วมั้งน่ะ เฮ้ย เอาวะ ใครเข้ามาในบ้านมึงระวังนะมึง
อื้อหือโดนสองนัดมีหมอบอะ
เดี๋ยว ก่อสามก็ก่อสามเลย ผมเป็นคนติดอันยิงแบบนี้ไง ยิงยิงกดค้างอ่ะ
อ๋อ
โอ้ ไม่แล้วลูกสองหานี่มันต้องยิงทีแบบว่า ต้องกดแล้วสองครั้งอ่ะ
ใช่ เฮ้ย มันแรงเชื่อพี่
เนี่ยผมว่าจบแถวๆนี้แหละ ข้างหน้าผมเนี่ยแหละ ไม่รู้อะผมใช้ซองสองอันเลยอะ
เฮ้ย บ้านพี่ฝนตกแล้ววะ
มันไปแต่ว่าผมว่า อ๋อ ดูของดิ
โอ้กูจะออกไปเติมน้ำมัน
หืม
ดูของดิ
ของบานเลยนะ
บันไลเลยเดี๋ยวน่ะ จะไปซื้อน้ำมันตุนสักหน่อย
ใครอ่ะ
เผื่อคืนนี้จะออกเคอร์ฟิวเลย
อ๋อ
จับกบ
ตายไปหนึ่ง เหลือห้าตัว ตีหนึ่งก็อีกหนึ่งตัว ไอ้สองตี
พวกใส่กันใหญ่เลยวะ
เอาวะ เหลือห้าตัวเหลือสองตี หมอกยังไงก็ได้กูวิ่งออกไปได้อะ
มีรูออกอยู่รูนั้นไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเปิดประตู เดี๋ยวเปิดประตูก่อน เฮ้ยเหี้ยเปิดประตูไม่ได้
เอาเราค่อยเปิดทีหลัง แอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อน
เปิดที่หลัง ได้ได้โอ้ย
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่ วงแบบเนี้ย วงเป็นใจ
ครับ พี่รู้จักว่าปั๊มยาสู้ รู้จักว่าปั๊มยาสู้
ปั๊มได้ ปั๊มไป มีคนอยู่ข้างหน้าน่ะ เสียงเดินแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะอยู่อะ วงมันโคตรเป็นใจจริงๆ
เหลือ
โอ้โหอันดับสองแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ อันดับสองแล้วพี่น่าจะอันดับสองแล้วล่ะถ้าอันเนี้ย
มันเหลือสองคน
มันเหลือสองคนมั้งเนี่ย ผมคาดคะเนว่ามันเหลือสองคนอยู่ตอนเนี้ย
ใช่
ไม่อยู่ตรงเนี้ย
พันยาให้หนักเลยอะ ยาให้หนัก
เนี่ยสู้ โอ้ย โอ้ย
สมุนไพรหมอเสงเลยจังหวะเนี้ย <laughs>
ดูมันอยู่ใกล้เลยเนี่ย
เหลือมันเหลือสองแน่นอน
เนี่ยไม่สู้กันแล้วนะ
เพราะมันไม่สู้กันไง
โอ้ย
เฮ้ย
ดูนิ้วไม่น่ายิงไปนะ
วงค่อยๆบีบว่ะวงค่อย
ไงพี่เรายังอยู่ในวงอยู่
ๆปั๊มยาสู้มันไงปั๊มยาสู้มันไง
โอ้ย โอ้ย อย่านะเอ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังรอดอยู่เนี่ยรอดอยู่เนี่ยเอ้าอีเวนวงเป็นใจให้อีกแล้ว
โคตรเทพ ดูดิ
ทำไง เอ้ยแต่มันไม่ใช่วงสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ย
สุดท้ายผมก็ต้องวิ่งออกไป
ใจ ใจเย็นมันอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันอยู่มุมมุมเดียวกับเรานี่แหละเชื่อเหอะมันต้องอยู่มุมกระท่อมนี้แหละ
เอายังเหลือคนไอ้มายังไม่ตายเหรอ
อืม
ยัง ดูเดี๋ยววงบีบอยู่เนี่ย ฝากด้วยนะ
เอาเด็ก อ่ะ ไอ้นี่กันนั่นแคปหน้าจอกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
เฮ้ยนี่ไง
เสียงมันวิ่งแล้ว
วิ่งเข้ามาสิวิ่งเข้ามา
ถ้าเปิด พี่ว่านะถ้าไม้เปิดประตูออกไปนะซ้ายมือปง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 แต่อะไรมันจะไม่มันจะไม่ล้มแค่นั้นแหละเกาะมันต้องฟูแน่เลย
ใช่
หนียิงขู่เว้ยยิงขู่เว้ยยิงขู่เว้ย
ยิงเยอะ เฮ้ย ถ้ามันดู เฮ้ย
โอ้ยยอมตายนอกวงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวมันต้องเจ็บ มันยิงคู่ใหญ่เลยวะ เฮ้ยมันเหลือคนเดียวแล้ว ไหนวะ เฮ้ยแอบไว้ ลูกซองสู้ๆ
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
เฮ้ยเรานอนนิ่งๆดีกว่ามั้ง
ไม่ผมจะขยับไปตรงต้นไม้นี่ไง
อ๋อ เฮ้ยทางหน้าทางหน้านอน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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยมันเห็นว่ะ โดนไอ้ยิงอันดับหนึ่งโอ้โหสุดจัด
เจ๋งวะ
<laughs> ใช้ปืนที่ซองชนะได้มึงคิดดู
เฮ้ย
โอ
ไอ้ไม้เจ๋งว่ะ
้ย โอ้ย
เฮ้ยยิงไม่เลย
เค เอฟ ซี เลยอย่างเงี้ย ไอ้ห่าจิกไส้
ยิงใส่ไปดิ
เฮ้ยแต่เกมหน้าเราต้องใช้ลูกซองแฝดกันต่อแล้วล่ะ
ไม่ ไม่ถ้าถ้าเกมนี้พี่อัดคลิปน่าจะฮามากเลย
เออ ไปไปหน้าล็อบบี้ไปหน้าล็อบบี้
วงเป็นใจด้วยเหรอ
เอาเรื่องเลยอะ อย่างเกรียนเลยอะ
เหี้ยตึงตึงเฉย
มันพี่ว่ามันคงเสียใจจัดเลยวะจังหวะเนี้ย โอ้โหเลเวลยี่สิบเก้าเอง
อย่าง โอ้เวลสิบเจ็ดเอง
<laughs> เอาโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นกันใหม่เด้อ
สุด โอเค
โอเคโอเคฝันดีนะ
โอเคครับ